กราบสวัสดีครับพบกับผมออฟนะครับ
สวัสดีค่ะ น้ำตาลค่ะ
กับรายการมือใหม่หัดแกะกล่อง รายการที่จะมารีวิวของเล่นของสะสมหลากหลายชนิดนะครับ และสำหรับของเล่นของสะสมที่ผมจะนำมารีวิวในคลิปนี้ นั่นก็คือโชว์เลย
ปิ้ง
กล่องสุ่มนั่นเองนะครับ มีถึง 4 กล่องด้วยกันเลยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันทีละกล่องนะครับผมว่ามีคอมีซีรีส์อะไรบ้าง เริ่มจากน้ำตาลก่อนเลยนะครับ
ได้
มานำเสนออะไรดี
เริ่มจากเราก็จะเป็น มันคล้ายๆ Maltese อะแต่ว่ามันเป็นชื่อ Product Name ว่า Line Puppy Park Light
นี่ข้างหลัง แต่มันคือมัลทีสที่เราเคยแกะไหม
ตรงนี้
รู้สึกว่าดูจากลายเส้น
เนี่ยมันคล้ายๆ
มันใช่นะ
มันคล้ายๆ แต่ว่ามันไม่มีเหมือนแบบ Maltese ที่มันเขียนหน้ากล่องว่า Maltese แต่มันไม่ใช่ ไม่รู้อะ
แล้วเราอ่านภาษาจีนไม่ออกไง เราเลยไม่รู้ว่ามันเขียนว่าไอตัวมัลทีสหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าร้านบอกว่ามันเป็นมาใหม่เลย
อ๋อ
Maltese มาใหม่ก็เลยแบบน่าจะใช่มั้ง
มันจะมาพร้อมกับพวกฉากนะ มันจะมีพวกน้องหมาแหละ แล้วก็แบบพวกฉากพวกอะไรพวกนี้
ใช่เป็นเรซินแล้วก็ไปดูที่ร้านแล้วคือความเจ๋งคือเปิดไฟได้ทุกตัวฉันก็เลยจัดมาเลย
ความเจ๋ง แล้วมีตัวไหนที่เธออยากได้เป็นพิเศษไหม
ไม่มี
ตัวไหนก็ได้
ได้ไหนก็ได้เพราะว่าฉันชอบที่มันแบบมีกิมมิคที่มันเปิดไฟได้
งั้นเหมือนกันงั้นเหมือนกันอะไรก็ได้นะครับ
อะไรก็ได้
อ่ะ และอีกกล่องหนึ่ง
เอยอีกอันนึงเป็นแซนด์วิชสติ๊ก นี่มันเป็นแบบนี้
ซึ่งความเก๋ของมันคือตัวแพคเกจจิ้งอ่ะ มันเหมือนห่อพวกแฮมเบอร์เกอร์ห่อแบบพวกแซนด์วิชจริงๆเลย
ใช่
มันเป็นกระดาษห่ออย่างนี้นะฮะ
นี่
แบบทำเหมือนกล่องพวกแซนด์วิชกล่องแฮมเบอร์เกอร์เลย
เนี่ย
แล้วก็มีหลายตัวด้วยนะครับ
มีหลายตัวตรงนี้แล้วคือที่ไปดูอ่ะมันสามารถถ้าเกิดซื้อยกบล็อกเลยเงี้ยมันจะต่อต่อต่อสูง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 ขึ้นไปแบบแซนด์วิช
เหมือนเราแบบ วางแซนด์วิชแบบต่อสูงกันนะ
อันใหญ่ๆใช่ใช่
มีตัวไหนที่เธออยากได้เป็นพิเศษ
ก็ไม่มีเหมือนกันอันนี้ไม่คาดหวังใช่ได้หมดเลย
ยังไงก็ได้ใช่ไหม ถ้าสำหรับฉันนะ ฉันจะชอบไอ้ตัวเนี้ย คือฉันไม่รู้จักหรอก แต่ฉันชอบไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่ตาลเป็นกระดุมอ่ะ
อ่าเป็น ตุ๊กตาของลีโร่
อ๋อ ชื่ออะไรน้องสครัมเหรอ
อืม
สครัม สครัม นะครับ แล้วก็ นี่ครับผม อันนี้2กล่องนี้จะเป็นของผมเองนะครับ 2กล่องเมื่อสักครู่เป็นของน้ำตาลนะครับ อันนี้ก็คือ Play with พี่โดนนะครับ จริงๆเราเคยแกะเมื่อนานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เราก็กลับมาจุ่มกันอีกนะครับ ก็มาดูกันสิว่าจะได้
ใช่เพราะว่าเราโดนเส้น
ใช่ มันโดนเส้นนะ แล้วก็มาดูกันสิว่าจะได้ตัวอะไรนะครับ วันนี้ก็อาจจะต้องขออภัยสักนิดนึง เพราะว่าพวกเราทั้งคู่เนี่ยประสบกับปัญหาภูมิแพ้นะครับ โดยเฉพาะน้ำตาลจะหนักหน่อยเสียงจะอู้อี้นะครับผม
อ่าใช่
อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาแกะอะไรกันก่อนดี เธออยากแกะอะไรก่อน
เป่ายิงฉุบก่อน
ปล่อยชุบว่าใครได้แกะของฝั่งไหนก่อนนะครับ มายังยิงยังปากกระเป๋ายิงชุบ
โอเค
พี่ตาลได้แกะฝั่งของพี่ตาลก่อน อยากแกะอะไรก่อนดีครับ
แกะอันนี้ก่อนสตีทเลย เริ่มเลย
โอเค จริงๆนี่ต้อง
อุ้ยมันต้อง
โอ้เออมันต้องเราก็ต้อง
ตัดมันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก
ต้องจำใจฉีกนะครับ ตัว packaging มันต้องฉีก
เพราะว่ามันแค่หุ้มพลาสติกข้างนอกเฉย
ต้องบอกก่อนว่าเป็นงานที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะใครมาแกะมาจุ่ม
ใช่
แล้วเราก็เจอโดยบังเอิญที่ตึกมิกด้วยเหลือกล่องสุดท้ายนะฮะเหลือกล่องสุดท้ายเลย
อย่างนี้นะคะทุกคน
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เลือกเลยนะมันเลือกเรา มันเลือกเรา
ใช่
ก็หวังว่าจะได้ตัวอะไรเด็ดๆโดนๆกันแล้วกันแต่ว่าน้ำตาลเขาชอบ Lilo and Stitch อยู่แล้วนะเขาก็ตัวไหนก็ได้นะครับ นี่เลยอ่ะ
อุ้ยแล้วก็ห่อเหมือนเบอร์เกอร์แบบ
ดูดิดูดิ ห่อแบบ
ห่อแบบแซนด์วิชอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
เขาเป็นแบรนด์อะไรนะ Soap อะไรสักอย่างนะ Soap Studio เนี่ยดูลายของเขา
อืม แบบนี้
ลายของเขามา
ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรนะ
อ๋อไม่มีการ์ดใช่ไหม
ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรอย่างนี้เลย
งั้นก็ลุ้นตอนแกะห่อเลยทีเดียวมาเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับผม
หนัก อย่างนี้
<laughs>
เลยโอ้ ไม่
อ๋อมันก็คือถุงแหละ
ตอนแรกคิดว่า โอเค
มันก็คือถุงแต่ว่ามันทำแบบขยำขยำไว้ให้แบบ feel แบบเหมือนห่อเบอร์เกอร์ห่อ
เออ
แซนด์วิช
อุ้ยตอนแรกคิดว่าแบบเปิดมาแล้วก็เห็นเลยของไม่
อันนี้ต้องฉีกเนาะ
โอเค
โอเค ไหนรอยปูฉีกมันโอเค
ลาย
ลายสวยเนาะ
เป็นกระดาษอะ
เป็นกระดาษแบบ feel แบบกระดาษห่อเบอร์เกอร์เลยนะฮะ
เออ ดีอะ
อ๋อ
แล้วเขียนแบบเป็น
แซนด์วิชอะไรอ๋อวัตถุดิบด้วยเออแจ๋วแจ๋ว
วัตถุดิบอะไรเงี้ย หนึ่งสองสาม
ซ้ำมามามา
เฮ้ยมีการ์ดอยู่ข้างในว่ะ
อ่ะมีการ์ดเหรออ่ะงั้นโชว์การ์ดก่อน
หนึ่งสองสามปึ๊บ เฮ้ย
เฮ้ย
มีคนอันนี้อยากได้อยู่แล้วนี่นาให้หมดเล
เออ เจ้าหัวกระดุมนะครับสครัมนะครับ
ย อุ้ย
นี่การ์ดก็จะเป็นอย่างนี้นี่ข้างหลังเขียน Stitch นะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้หัวน้องเขาจะห้อยลงมานะจากไอตัวแซนด์วิชนะครับ
เฮ้ยโอ้ย
อันนี้คือเรากำลังเขาเรียกว่าไงนะกับหัวกับหางมันอยู่นะเพราะว่าตัวงานจริงๆอ่ะน้องจะห้อยหัวใช่ป่ะ
ไม่หอม อืม อ๋อ
ใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจ
นี่เพราะดูจากการ์ดนะดูจากการ์ดที่มันเป็นแบบ Stitch
อ๋อ อืม
จะเป็นเงี้ยก็คือสับปะรดมันจะอยู่ข้างบนซึ่งไอสับปะรดที่ว่าเนี่ยมันน่าจะเอาไว้เสียบกระถางอันต่อๆไปมั้ง
อืม ใช่ใช่แบบนี้แหละแบบนี้
ใช่ไหมนี่ดู แล้วตัวงานต้องบอกก่อนว่า texture นะรายละเอียดเหมือนแบบพวกไส้เบอร์เกอร์จริงๆเลยเดี๋ยวดูด้านหลังเนี่ย นี่ มีผักมีเนื้อมะเขือเทศมีชีสคือแบบ และมีสับปะรด
จริง น่ารักมากทำแบบเนียนอ่ะ
<laughs> นี่ตรงก้นเขาก็น่าจะแบบเอาไว้เสียบต่อๆกันมั้งคิดว่านะ
ใช่ใช่
เออตรงนี้ก็จะตัดแบบฟึบเหมือนแซนด์วิชที่โดนตัดนะฮะ เฮ้ยชอบอ่ะ งานจริงสวยมากนะฮะแล้วราคาเท่าไหร่เองอ่ะ
290เอง
ใช่ปะใช่ไหม
ใช่
290เหรอโหดีมากดีมาก
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอยากให้เก็บต่อเลยนะ อยากให้เก็บต่อเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่290 300 350
อ๋อ310โอเค
อื
ได้ราคาไม่แรงเกิน
ม
ถือว่าโอเคนะ ตัว detail งานน้อง อ่ะเรา
อยากไปอีกอยากไปต่ออีกนะเนี่ย
flip ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะมีอีกไหม
ถ้าเกิดมี
เพราะว่า
ไม่รู้ต้องไปดูตึกมิกว่าจะมีอีกไหม
ตอนเรา ใช่เพราะว่าตอนเราไปเจอมันกล่องสุดท้ายไง
ใช่ใช่
นี่เห็นไหมคือน้องอะห้อยหัว ถ้าตัวงานถ้าแบบวาง
น่ารักอะ
position ที่ถูกต้องอะคือน้องจะห้อยหัวลงมาเห็นไหมผมน้องจะตกมาอย่างนี้
ฉันชอบ layer ที่มันถูกหั่นอะ
ใช่
ดูมะเขือเทศที่มันเป็นแบบ
ฟึบอ๋อ นี่ไงไส้แกนมันเนี่ย
เออ
ที่มันสีๆอย่างเงี้ย เนาะอุ๊ยงานนี้นะ เอาจริงนะ love มาก แล้วก็ดูสังเกตดูตรงเนื้อนี่ มันจะมีซี่ๆแบบเขาเรียกรอย grill รอย
ปิวกริว อ่า
grill แบบตัวเตา เนี่ยดูดิ
น่ารัก
งานดีอะ
โอเค
งานดีอะ texture ก็ดี texture หนมปะให้พี่ตันดื่มด่ำ
เออ
มา โอเค
นี่ค่ะ
แล้วพี่ตาลจะแกะกล่องต่อไปของพี่ตาลเลยไหมหรือจะ
เธอสลับของเธอเลย
อ๋อสลับมาเป็นพี่โดนบ้างนะครับ
โอเค
โอเค มา ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้นะ เมื่อนานมาแล้วเนี่ยจุ่มไปแล้ว2กล่อง จะยังไม่เฉลยกันแล้วกันว่าได้ตัวไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลุ้นพร้อมกันว่าได้ตัวที่ซ้ำหรือไม่ซ้ำนะครับผม มาขอการหน่อยนะครับ
ครับ
โอเคสำหรับ Play with พี่ดนจัดที่ตึกมิก ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ350นะ แต่ว่าแต่ละร้านไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
ผมเห็น range ราคามันแบบไล่เลย ที่เจอถูกสุดคือนะตอนนี้นะเท่าที่ผมเจอคือไอ้350เนี้ยแหละ แต่บางที่ก็คือ400 450 แต่บอกเลยนะว่าด้วยความที่ผมเคยจุ่มมาก่อน detail งานเนี่ย450ก็ไม่น่าเกลียด งานดีงานดี
โดนตกไปแล้วไง
งานดีนะครับ
อืม
ใช่ไหมพอผมมานั่งคิดดีตัวเองได้350ใช่ไหมใช่แหละใช่แหละ
304ไหม349 บาทประมาณนั้น
หรอไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นนุกอันนั้นนุก
โอเค
โอเค แกะง่าย แกะง่าย มา เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหนนะครับ การ์ดกันหาการ์ดกัน
ไป
แป๊บนึงนะการ์ดอยู่ไหนนะการ์ดอยู่ไหนนะ
สาม
ขอการ์ดกันนะ มันมีการ์ดป่ะจำไม่ได้คราวที่แล้ว
มีดิ
มีใช่ไหม กำลังคำหาอยู่ทุกทิศเลยตอนนี้
<laughs> อยู่ข้างใต้สรุปอยู่ข้างใต้จบเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคไป
โอเคนะ3มัน
ลุ้นนะนี่
<laughs> มันอยู่ในนี้นึงไปนึงยังคีบมาไม่ได้โอเค3 2 1ปึ๊บ
สองหนึ่งปึ๊บ
โห ถ้าหัวเราะขนาดนี้แปลว่าอะไร ซ้ำนะครับซ้ำ และคือประเด็นคือ มีเยอะแยะเลยนะ หลายกล่องให้เลือกหยิบ แต่หยิบได้ตัวนี้
อืม
ดวงมันสมพงษ์จริงเฮ้ยแต่ตัวนี้เหมือน
ดวงมัน
ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเธอเคยบอกว่า ที่ทำงานเธอเขาอยากได้ไหมไอ้ปลาตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะเอาเขาได้แล้ว
เขาได้แล้วเขาได้แล้ว เขาทีเนาะ
กะจะขายต่อนะ ถ้าใครอยากได้นะครับ จัดได้เลย แค่เช็คการ์ดนะครับ ชกนะครับ ชก ชกชกนะ
ชกชกได้นะคะ
ข้างในยังไม่แกะนะครับผมนี่เลย
จริงค่ะ
โอเค
จริงๆมีหลายสุ่มแหละที่เราแบบ
เริ่มซ้ำอะไรอย่างนี้นะ
ซ้ำอ่ะ แล้วเราเช็คการ์ด
ก็ถ้าใครดูคลิปแล้วสนใจก็เข้ามาแจ้งอาจจะทางเพจมือใหม่หัดแกะกล่องก็ได้นะครับ หรือว่าใต้ในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยก็ได้ เดี๋ยวเราจะคอยดู ถ้าเกิดของมันยังอยู่ยังไม่โดนสอยไปนะครับผมก็เดี๋ยวมาติดต่อคุยกันราคาว่าตกลงอะไรกันยังไงเนาะโอเค เอาไงดีอะ
เขียน มาต่อไปฉันเนาะ
มาต่อไป
แบบดาว
มันมีความ stun นิดนึง มันมีความแบบ dead air
ดาวมันแบบนี้ของ ฉันนี่
โอเค มาครับ
ถึงแบบถึงไม่อยากเล่นคอซ้ำๆแล้วรู้สึกว่าแบบ
กลัวซ้ำใช่ไหม
ดวงเรามันไปต่อไม่รอดอ่ะ
แล้วเรามันเป็นเราสองคนเนี่ยเป็นมนุษย์ที่แบบไม่ค่อยชอบยกบล็อก
ไม่ค่อยยกบล็อกไง
ตาลอาจจะยังมีโอกาสบ้าง แต่ฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบ
เออชอบ
ไม่เอาเลยเพราะรู้สึกว่าอยากลุ้น แต่ ก็นั่นแหละ มันก็จะมี หลุดมาบ้างในการยกบล็อกอะไรอย่างนี้ ถ้าแบบว่านะ
โอเค
โอเคโอเคยังไม่พูดกันแล้วกัน ยังไม่พูดกันแล้วกันมาเดี๋ยวตาล3 2 มามีการไหมอ่ะไม่มีเหรอ
มันไม่มีการ์ด
อ่ะไม่มีงั้นหยิบของออกมาเลย
ไม่มีการ์ดเลยทุกคนมา
หยิบของมาเลย3 2 1
เอ้ยเฮ้ย
การ์ดมีการ์ดเหรอ เมื่อกี้ยังไม่ดูของ
3 2 1ปึ้ง
เป็นไงบ้าง ไอ้เจ๊ไตต้าความรัก
เอ้ย
เขาเป็น box home
เฮ้ยเฮ้
เป็นไอ้คุณหมา
ย
สีน้ำตาลอ่านหนังสืออยู่ในบ้านใช่ไหม
เขาใส่มาดีนะใส่มาโฟมบล็อกเป็นบล็อกแบบนี้มาดีเลย
อ๋อ อุ้ยโอ้โห มาเป็นงี้เลย
นี่แปะอย่างเงี้ย
กันกระแทกอย่างดีเพราะว่ามันเป็นอะคริลิกเนาะใช่ไหม
เรซิน
อะเรซินเรซินเหรอโอ้โห ไหนดูสิ ป๊าบ งานงามมาก เฮ้ย ราคา290เองนะที่พวกผมได้มานะ290เอง ไอ้ย่าหลังกะ
แต่ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่มัลติสเพราะว่าเหมือนแบบ detail อะไรเงี้ย
detail มันไม่เหมือนกันใช่ไหม
หน้าตาน้องมัน การลงสีอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ อาจจะเลียนแบบแต่ว่าไม่ติดเลย
เข้าใจได้ อาจ จะไม่ใช่ ไม่ติดไม่ติดงานสวยอะ
เหมือนเป็นเรซินแล้วแบบผสมกับกากเพชรหรืออะไรเงี้ย ข้างในแบบเนี้ยเป็นตัวบ้านแบบนี้
หนักไหมหนักไหม
น่ารักดี
เหรอขอจับหน่อยนะ
น่ารัก
ใช่ เป็นงานแบบงานดีเลยอะดูแบบ ดูดีมากอะ
มีแล้วข้างล่างมี
ให้เธอโชว์ในฐานะเจ้าของ
ลอง ตึ๊บ
ลองโชว์ไฟเลยดีกว่า
โอ้โห
สวยอะ เฮ้ยพอเปิดไฟแล้วแบบมันดูอบอุ่นอะมันน่าเก็บหลายๆตัวนะสัก
อืม ใช่ใช่
3-4 ตัวแล้วมาวางด้วยกันแล้วเปิดไฟอะมันคงจะแบบสวยน่าดูเลยอะ
ใช่น่ารักเนาะ
โห
แต่มันจะมีความพอเปิดแล้วมันจะมีคราบหรืออะไรเงี้ยเห็นนิดนึง
แล้ว มันจะมีความแบบตัวงานนะตัวงานด้วยคุณภาพของเนื้องาน
อ่ะตามเนื้องาน มัน290ทุกคนมันไม่ต้องคาดหวังเยอะ
ใช่ ถ้ามัน500 600ว่าไปอย่างแต่นี้คือ 290
แต่นี่คือแบบ
โอเค โอเคแล้ว
คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราชอบอะไรนะ เราชอบคอนเซปต์เขามากกว่า
เราชอบคอนเซ็ปต์เราถึงได้จัดไงใช่ไหม
ใช่ใช่
พอเราเห็นร้านแบบบอกว่าโอ้เปิดไฟได้นู่นนี่นั่นปุ๊บเรา
จากนี่
จัดเลยนะฮะประมาณนี้
ใช่ค่ะทุกคน
ก็โดยส่วนตัวถามตาลก่อนแล้วกันตาลอยากไปต่อไหมสำหรับคอนี้
อ่ะสักหนึ่งอีกสักหนึ่งตัวคู่กัน
เอามาแบบ เปิดไฟคู่กันนะ
เออ ใช่ใช่
แล้วราคาไม่แรงด้วยไงประเด็น290โอเค นะฮะโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวต่อไปเราจะมาปิดจบที่ Pidol นะครับซึ่งคาดหวังอย่างแรงนะครับว่ามันจะไม่ซ้ำอีกซึ่งถ้ามันซ้ำอีกมันโคตรจะงงเลยแหละว่า เป็นไปได้ยังไงนะฮะมันไม่มีทางหรอกมันไม่มีทาง
ไม่มีทางหรอกจริงๆมันไม่มีหรอกแต่ถ้ามีอ่ะ
<laughs> โอ้มีเหวอเลย
ก็ขอให้ไม่มีอีกต่อไป
ถ้ามีอีกก็ไม่จุ่มแล้วเอาพูดกันตรงๆเลย
น้อยแล้วอ่ะ
น้อยเลย
น้อยแล้ว
เฮ้ยแต่บอกก่อนว่ามันเป็นคอที่แบบน่าทรงคุณค่า คอที่แบบ
ใช่
รักอะ love อะงาน detail ดีจริง
เจ้าตัวอยากจะสุ่มอีก
จริงๆอาจจะจุ่ม 3ด้วยซ้ำแต่ว่ายังไว้ก่อนเพราะเงินไม่พอนะฮะก็เลยเอามาแค่2แล้วแม้อันที่ตัดไปอะเผลอๆอาจจะไม่ใช่ตัวที่ซ้ำก็ได้แต่เลือกตัวที่ซ้ำมาแทน
สาม แล้วสามกล่อง ฉันขอแบบให้เธอได้แบบตัวที่มันแบบ
เด็ดๆเลย
จุ่มน้ำแล้วเปลี่ยนสีอะอันนั้นอะ
อ๋อตัวนั้น
มันก็จะน่ารักมากหรืออะไรก็ได้ไม่ซ้ำก็พอลูกไม่ซ้ำก็พอนะลูกนะ
ใช่อันนี้แกะยากเหมือนไม่อยากออกมา
เขินหรือเปล่า
secret หรือเปล่า เราไม่เคยพูดถึง secret สักเท่าไหร่เนาะในคลิปพวกเราอะ
เพราะว่า เราทำใจไว้เลยว่าเราไม่เคยได้อยู่แล้วก็เลยไม่เคยพูด
แค่ไม่ซ้ำนี่ก็พึงพอใจมากแล้ว
ชอบชอบ feel ที่ตัวเองอยากได้อะไรแล้วได้มากกว่าที่จะได้ secret ขนาดนั้น
เราไม่ได้คาดหวังไงเพราะ secret บางตัวเราก็ชอบ secret บางตัวเราก็เฉย
ใช่ใช่ บางทีทะเยอทะยานมากไปก็ไม่ได้อะไรเลย
ๆนะ
secret ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้
โอ้โหกาวโคตรแน่นเลย แน่นกว่ากล่องเมื่อกี้ลิบลับเลย ไอ้ยา แกะยากแท้
ทุกคน โอเค
เย็นเย็น
ยังอีก
ยังไม่หมดอีกเหรอ ติดกาวอะไรขนาดนั้นนะ
มา
เฮ้ยเมื่อตะกี้นะฮะกล้องตัดครับผมปะโถเอ้ย
จะบ้าทุกคน
ถ่ายจนเมมเต็มนะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ยังแกะไม่ได้อยู่ดี
มาได้แล้ว
ไม่มีอะไรโอเคมา
โอ้โหสภาพกว่าจะแกะได้นะขอให้ได้ของดีกันละกันของดีและไม่ซ้ำนะฮะ เดี๋ยวหาก่อน หาการ์ดก่อนเลย
ในแววตามีความหวังเนาะ
ก็หวัง แหละ หวังว่าจะไม่ซ้ำการ์ดที่ไหนวะ การ์ดหายากซะด้วยเล่นตัวซะด้วย ที่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว3 2 1
สองหนึ่งปึ๊บ
เฮ้ยไม่ซ้ำว่ะ ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำทุกคนเฮ้ยแล้วเป็นตัวที่อยากได้ด้วย
อื
ตัวนี้อันนี้จากที่ดูที่ร้านนะอยากได้เพราะมันเป็นแบบเหมือนผีน้อยอ่ะ
ม อืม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 
เหมือนเป็นผีน้อยการ์ดน่ารักมากโอเค
อืม
อ่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้ดูถุงนะครับ ชึบ นี่ครับมีซองกันชื้นมา โอเค มันต้องอย่างนี้สิครับ และตัวถุงนะครับ Play with Pidol เนี่ยมันจะ สวยอย่างนี้เลยดีไซน์ดีมากสวยจนไม่อยากแกะนะฮะ
อ่า
ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะแกะให้ดูงาน ชึบ อุ้ย โอ้โหย โอ้โหย ฮะ ตัวงานมันอ๋อ เหมือนผีมันโผล่ออกมาจาก เนี่ยเหรอดูฐานดิ ดูฐานก่อนนะให้ดูฐานก่อน มันเหมือนพวกหน้าต่างโบสถ์หน้าต่างบ้านโบราณอะไรสักอย่างที่มันเป็นสีๆอะกระจกสีๆอะ ฐานสวยมากอันนี้บอกก่อนเลยนะหนึ่งเลยนะประทับใจฐานมาก และพอมาตัวงาน เฮ้ย เฮ้ย คือมันจะทึบข้างบนใช่ไหมแล้วข้างล่างมันจะใสๆเหมือนแบบน้องผีอะน้องผีจริงๆอะ และตัวมันจะออกแบบแก้วๆนะครับ แต่มันหรือพลาสติกก็ไม่รู้แต่มันหนักนะมันหนักดูดิ ดูดิแล้วดู detail
ทำไม
ผีมันงับตรงเนี้ยเงียบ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  น่ารักดูดิ เห็นไหม
ตากิ้งได้ใช่ปะ
อ่ะลอง ต้องบอกก่อนว่า
ลองดิลองดิ
คราวก่อนเนาะที่แบบเมื่อนานมาแล้วตอนที่เราเปิดครั้งแรกเราไม่รู้ว่าตามกิ้งได้เดี๋ยวทีนี้เรามาลองกิ้งตาดูเห็นไหมตามเขยุงนี้นะลองดูนะ
เออ
ดูดิ
<laughs> ไม่โดน
เนี่ยแหละคือลูกเล่นเขาคือตามันอะมันจะเป็นคนละ layer กับหน้าเนาะเพราะนั้นแล้วเขาสามารถปรับได้ หมดเลย นะฮะ ในส่วนของใบหน้านี่จะเป็นพลาสติกด้านนะครับจะไม่ได้เงาเหมือนตัวเนาะนี่ดูให้ดูด้านหลัง เห็นไหมมันใส แล้วฐานก็สวยโหประทับใจฐานมาก ไม่คิดว่าฐานสวยขนาดนี้ นะฮะ ก็ สำหรับ Play with Pidol ก็ยังเป็น อีกหนึ่งคออีกหนึ่งซีรีส์ที่แนะนำให้เก็บนะครับ และถ้าใครอยากได้ตัวเมื่อสักครู่นะฮะ ก็ให้ติดต่อมา แต่ต้องบอกก่อนนะ ไม่รู้ว่าวันที่ติดต่อเนี่ย ปล่อยออกไปแล้วหรือยังนะครับ อันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีก็ลองติดต่อกันเข้ามาก่อนได้นะครับผม เอาละฮะอ่ะเดี๋ยวมาเอาวางรวมๆกันตัวที่แกะแล้วนะ ส่วนตัวที่เหมือนซ้ำก็ไม่เป็นไรอ่ะมา
เธอเหมือน
โชว์ อันนี้อ๋อนี่เธอเก็บไปแล้วเหรอทำไมอ่ะ
การ์ดอะ เหมือนเขาบอกให้จุดไฟหรือสักอย่าง พอแปลไป
ดู อ๋อเหรอ
จุดไฟการ์ดจากด้านหลัง
เนี่ยเหรอ
แต่คือไม่มั่นใจเหมือนกันเดี๋ยวเขาขอไปศึกษาก่อน
เดี๋ยวต้องไปศึกษาก่อน เพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ น้องชื่อนี้นะ Giant Spectre อะไรอย่างนี้นี่
น่ารักนะ
น่ารักมาก
แต่ต้องมีลูกเล่นอะไรสักอย่างปะไม่มั่นใจ
กับตัวการ์ดแหละ คิดว่าน่าจะกับตัวการ์ด
แต่กับตัวน้องอะ
กับตัวน้องอะ
จะมีอะไรไหม
หรือส่องแสง ฉายไฟผ่านอันนี้บ้าง เพราะตัวน้องมันใสเป็น silhouette อย่างเงี้ย
ไม่รู้
แบบปิ้งสวยมาอะไรเงี้ยแบบปึ้งส่องไฟใต้ฐานอะไรประมาณนี้
หรือเปล่า
เดานะเดานะอ่ะโอเค
ลอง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 
อ๋อจะลองใช่ไหม เป็นไง
แบบนี้ปะทุกคน
อาจจะ feel นี้อาจจะ feel นี้
โอเค มา
ก็น่ารักก็น่ารักไปอีกแบบเนาะอ่ะมาเดี๋ยวสำหรับวันนี้นะครับผมทั้งผมและน้ำตาลก็ขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครั
ค่ะบ๊ายบาย
บ บ๊ายบายวิ เมื่อตะกี้เรารู้แล้วฮะเรารู้แล้วว่ามันเล่นยังไงนะครับเพราะว่าเราไปดู TikTok มานะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นนะครับเราต้องเปิดแฟลชอันนี้แล้วก็เนี่ยมันเป็นกระจกสีสีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดู
เป็นแผลแบบนี้ ปึ๊บ
ปึ๊บ มันเปลี่ยนสีนะฮะมันอิงจาก
ทุกคนเห็นปะ
กระจกของมันเนี่ยแหละเห็นไหม ไอตัวกระจกที่เป็นฐานอะพอเราเลื่อนไอตัวไอแสงไฟอะนะไอตัวไฟแฟลชข้างล่างอะมันก็จะเปลี่ยนสีอ่ะเพลงมาเปโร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 เป
เปโรเปโรเปโรเป โร
มัน โอ้ยตายแล้วโอเค
เดี๋ยวเนาะความสุขวัย30
จบคลิป ความสุขจริงจบคลิปครับจบคลิป